สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลครั้งที่ 74 ณ เมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 8:30 น.ตามเวลาที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับนครมิวนิกไปหอประชุมอินเซนฮัลเลอร์เมืองลินเดา ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อส่งร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดาครั้งที่ 74 เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเคาเตสเบตตินา แบนาดอต ประธานสภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา ศาสตราจารย์ดร.เยอร์เกน คลูเก้ ประธานมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา พร้อมด้วยกรรมการสภา และกรรมการมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเงินสนับสนุนให้แก่กองทุน Endowment เพื่อช่วยส่งเสริมกิจกรรมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา และเสด็จพระราชดำเนินเข้าห้องประชุม โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับผู้เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดาครั้งที่ 74 จากนั้นทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินเดา การประชุมนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบล กับเยาวชนและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ โดยเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบล นักศึกษา และนักวิจัยจากทั่วโลกเข้าร่วมประชุม เริ่มการประชุมครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2494 ณ เมืองลินเดา เกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี บริเวณทะเลสาบคอนสตันต์พรมแดนธรรมชาติระหว่างสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐออสเตรีย และสมพันธรัฐสวิส การประชุมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติ ปัจจุบันมุ่งเน้นผู้เข้าร่วมประชุม กลุ่มเยาวชน นักศึกษา และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่มีศักยภาพสูงจากนานาประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคำขวัญ 3 ประการคือ 1. ให้ความรู้ 2. สร้างแรงบันดาลใจ และ 3. เชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งนี้สภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ร่วมกับมูลนิธิผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา จัดการประชุมนี้ขึ้นทุกปีในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมรวม 6 วัน หมุนเวียนไปตามสาขาได้แก่ ฟิสิกส์ เคมี สรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ และรวมทั้ง 3 สาขา การประชุมดังกล่าวนี้มีพิธีเปิดที่เมืองลินเดาในวันแรก และพิธีปิดที่เกาะไมเนาในวันสุดท้าย สำหรับการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลในปี 2568 จัดเป็นครั้งที่ 74 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2568 ในสาขาเคมี มีผู้เคยได้รับรางวัลโนเบลกว่า 30 คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากทั่วโลกกว่า 600 คน 85 ประเทศ เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ในจำนวนนี้เป็นนักศึกษาและนักวิทยาศาสตร์จากประเทศไทยที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช.จำนวน 6 คนจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน โครงการนี้ได้สนับสนุนผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมประชุมรวม 93 คน จำแนกตามสาขาการประชุมในแต่ละปี ได้แก่สาขาฟิสิกส์ 27 คน สาขาเคมี 29 คน สาขาสรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 20 คน และสาขาเคมีฟิสิกส์ สรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์ 17 คน พิธีเปิดการประชุมในวันนี้มีการกล่าวถ้อยแถลงของเคาเตตเบตตินา แบนาดอตประธานสภามูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา และมีการปาฐกถาหัวข้อสำคัญปัจจุบันในสาขาเคมีของดร.เบนเฟริงกา มหาวิทยาลัยโกรนิงเงิน ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ เซอร์เดวิด แม็กมิลแลน มหาวิทยาลัยพรินตันสหรัฐอเมริกา นายอดัม สมิธ ประธานเจ้าหน้าที่ด้านการเผยแพร่รางวัลโนเบลราชอาณาจักรสวีเดน และการเสวนาหัวข้อ ผลที่ตามมาจากการได้รับรางวัลโนเบล ของนางฟรานเซส อาร์โน สถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย นายมาทิน เชลฟี่ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย นางอดาโยนาส สถาบันวิทยาศาสตร์ไวมัน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ เลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริและคณะ นำนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาครั้งที่ 74 เฝ้าทูลละอองพระบาท การประชุมนี้เป็นการประชุมที่ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อยอด พัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์ และสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆต่อไป และเปิดโอกาสความร่วมมือทางวิชาการ วิจัย และการพัฒนาเทคโนโลยีระหว่างประเทศ และสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี